กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมนะท่านผู้ชมวันนี้แม่งโคตรร้อนเลยนะครับร้อนชิบหายเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลอกสีล้อกันนะอ่า หลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่าลอกสีล้อมันทำยังไงนะ แต่ผมก็จะลองมาทำดูนะใครอยากดูก็ดูไม่อยากไม่อยากดูก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วกันผมได้ล้อมานะครับมันเป็นล้อมิเนียมนะล้อมิเนียมขอบสิบสี่นะเว้ยนะขอบสิบสี่ทรงอาร์กอนด้วยนะครับเออมันเป็นล้ออาร์กอนทรง A นะอย่างนี้เป็นทรง A นะครับเนี่ยเป็นทรง A อย่างเงี้ย นะแล้วมันเป็นสิบสี่ด้วยไหนว่าสิบสี่นี่ อ่าล้อสิบสี่แม่งเหมือนแม่งจะหายากเหมือนกันนะ ก็ซื้อมาใส่มีโอแล้วแหละว่าเบื่อล้อเหล็กแล้วมันหนักนะครับอยากใส่ล้อมิเนียมเบาๆบ้างแต่ทีเนี้ยมันก็ จะไปจ้างเขาได้สีก็กระไรอยู่นะ นะครับก็ไม่อยากไปจ้างเขาได้สีนะเดี๋ยวเราจะมาลอกสีเองซึ่งผมโชคดีหน่อยที่รถผมมันเป็นสีขาวพอมันเป็นสีขาวเนี่ยล้อมันก็สามารถเป็นสีขาวได้อันนี้คือสีเดิมเป็นสีทองนะเนี่ยสีเดิมเป็นสีทองแล้วก็มีพวกคราบขี้เกลือด้วย นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะมันใช้ได้ก็พอ นะสิ่งที่เราต้องมีอะมันมันต้องมีโซดาไฟถุงหนึ่งนะไม่รู้นะว่าจะใช้ ก็น่าจะใช้แค่ถุงเดียวนะไม่น่าเกินนี่ถุงหนึ่งก็โลหนึ่งนะครับห้าสิบบาทนะเนี่ยทีแรกผมว่าจะจุ่มไปอย่างนี้เลยกำมังแม่งใหญ่ไม่พอเว้ยกำมังใหญ่ไม่พอเลยก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็ต้องตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆหมุนมันไปนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวไม่รู้นะไม่รู้นะว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับกับโซดาไฟเนี่ย เนี่ยโซดาไฟมันหน้าตาเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองใส่สักครึ่งถุงดูนะ ใส่น้ำสักประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะไม่รู้นะว่าจะได้ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องแกะสติ๊กเกอร์นี่ออกก่อนนะครับ ถ้าในกรณีที่เราแบบบางทีเราไม่แกะใช่ป่ะเราไม่แกะสติ๊กเกอร์ออกเนี่ยไอ้ตรงที่สติ๊กเกอร์มันปิดตรงเนี้ย มันก็จะเป็นสีเดิมอยู่นะ คือกูก็ไม่รู้นะว่ามันจะกัดมือหรือเปล่า แต่ก็ดูจากสภาพก็ไม่น่าจะเหลือ บางคนเขาก็ใส่ถุงมือกันนะครับ กูเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ใส่ จะใส่สักครึ่งถุงนะ นี่ท่านผู้ชมผมใส่ไปครึ่งถุงนะครับ นะใส่ไปครึ่งถุงก็ ต้องรอมันละลายไหม ไอ้อย่าไปเล่นมันเลยเหี้ยอันตราย <laughs> เอานะเดี๋ยวจุ่มล้อลงไปดูนะครับ เนี่ยแล้วแล้วเราก็ต้องทิ้งไว้สักพักนึงนะ ทิ้งไว้เดี๋ยวสีมันจะลอกนะครับ นี่ท่านผู้ชมมันกัดด้วยนะครับเห็นไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าขี้เกลือมันจะออกด้วยหรือเปล่านะ นะครับขี้เกลือเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องรอจนกว่าสีมันจะซีดนะ ส่วนมากอ่ะมันมันจะทำสีอะไรมาก็แล้วแต่พอกัดปุ๊บมันจะเป็นสีขาวนะครับมันจะเป็นสีพื้นทันทีเลย น่าจะยังไม่พอนะแล้วใส่เพิ่มไปสักหน่อย ไม่พอค่อยว่ากันใหม่ ใส่เพิ่มเข้าไปแม่งกัดแรงดีจัง เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับเศษสีเสือมันออกหมดเลยเห็นไหม เนี่ยโอ้ขาวจั๊วะ เนี่ยถ้าเอาตามที่ผมมองนะผมว่าครึ่งถุงอ่ะ มันก็ได้นะมันก็ได้แต่ถ้าสำหรับใครใจร้อนนะใส่แม่งทั้งถุงเลยนี่ผมก็เกือบจะใส่มันทั้งถุงอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะเนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็ก็สวยนะก็เนี่ยก็รอหน่อยถ้าใครไม่รีบก็ใส่ครึ่งถุงเผื่อไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะถ้าใครคิดว่าแบบกูไม่ใช้อะไรแล้วอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่คิดจะใช้อะไรมาแล้วนะเราจะใส่เพิ่มไปก็ได้นะครับ มันแบบมันจะได้ลอกเร็วขึ้นสักนิดนึง เพราะแม่งเหลือตั้งวงหนึ่งอะ แล้วเก็บไปล้างส้วมไปสักหน่อย นั่นเยอะไปสำหรับล้างส้วม นะท่านผู้ชมนะผมต้องใส่แมสถึงสองชั้นนะครับ ไอสัตว์กลิ่นแรงชิบหาย อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นวงที่สองแล้วนะนะครับวงที่สองวงแรกเสร็จไปแล้ว อ่าอยู่นั่นเดี๋ยวค่อยไปดูด้วยกันทีเดียวนะ นะครับก็อย่าลืมใส่แมสใส่ถุงมือกันด้วย ก็รอบสองนี่รู้สึกว่าจะเร็วขึ้นหน่อยนะครับ อ่านี่ท่านผู้ชมนะครับ ก็มันมันจะด่างๆเลยนะอันอันไหนวะแม่งด่างสองอันเลยมั้ยเนี่ยอันนี้จะเป็นล้อที่สองนะอันนี้ล้อแรกมันจะด่างนะครับทำที่แรกมันจะด่าง ก็เดี๋ยวเอากระดาษทรายขัดเก็บๆก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวจะลองกระดาษทรายขัดดูนะครับสักเบอร์แปดร้อยก็น่าจะพอถ้า อ่านี่ท่านผู้ชมหลังจากเอากระดาษทรายขัดไปนะครับที่บ้านยากจนไม่มีเบอร์แปดร้อยกูมีแต่เบอร์หกร้อยก็ใช้หกร้อยนี่แหละ ถ่ายให้มันลำบากละชีวิตมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ของมือสองที่เหมือนใหม่แต่ก็ยังดูเป็นมือสองอยู่เพราะว่าคราบขี้เกลือมันยังอยู่เห็นไหม นะส่วนคราบขี้เกลือเนี่ยผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเวลาเราขัดแล้วเนี่ยผิวมันจะสากนะท่านผู้ชมสามารถไปต่อยอดโดยการพ่นสีได้นะครับ ก็พ่นรองพื้นเหมือนพ่นชุดสีปกตินะหาสีที่มันดีๆทนๆนะครับ ก็ อยากได้สีอะไรก็พ่นเข้าไปนะฮะอันนี้ส่วนผมเนี่ยผมเอาเป็นสีเนี่ยสีเดิมสีพื้นมันนะครับเพราะว่ามันเข้ากับรถ โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Okay. Yeah.